วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ในฐานะประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์และเลขานุการโครงการกองทุนการศึกษา ร่วมหารือกับกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการเพื่อความลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชน รวมทั้งการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนทั่วไป โดยได้หารือเกณฑ์การประเมินเพื่อคัดเลือกต้นแบบการปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนขนาดเล็ก ที่จัดการเรียนการสอนด้วยระบบการออกอากาศของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์กว่า สามหมื่น แห่ง ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานพระพุทธศาสนา และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน นอกจากนี้ยังได้รับฟังการบรรยายสรุปจากกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องการสร้างผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คุณธรรม จริยธรรม ความเป็นพลเมืองไทย ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจะประกาศใช้คุณธรรม สิบสอง ประการ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนรู้ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในการสร้างคนไทยให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย